สวัสดีค่ะอยู่กับ kukku นั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้อยู่กับเกม Line Ranger กันเหมือนเดิมนะคะ มาแล้วสำหรับ เรียกว่าเป็น ช่วงพิเศษในการดึงเงินออกจากกระเป๋าของเรานะคะ ก็คือ <laughs> เป็นกาชาตัวที่แบบทุกคนต้องการ คือแบบว่าเขาคัดตัวที่ทุกคนแบบ ตัวเด็ดตัวจี๊ดมาเลยนะ ก็คือนี่เลยต่างๆเหล่านี้ในหน้าจอโห5ตัวนี้คือมันเป็นตัวที่แบบ หลายคนอยากได้มากๆ แล้วก็เป็นตัวแบบพลิกเกมเลยนะคะ ตัวนี้กลับมาแล้วอยู่ในกาชาเรียบร้อย เราก็ นี่เขามีซีซั่น6 มาแล้วนะคะ ซีซั่น6 เป็นซีซั่น winter เป็นน้องแซลลี่ น่ารัก อันนี้น่ารัก อันนี้รู้สึกแบบ เสียตังค์ดีไหม <laughs> ดูน่ารัก เป็นซีซั่น winter นะคะ แล้วก็ เนื่องจากว่ามันมีการอัปเดตเนาะ ตอนนี้ collabo หายไปแล้วทุกคน collabo จากไปเรียบร้อยนะคะ ใครที่เก็บสะสม collabo อยู่ก็ตอนนี้หมดโอกาสแล้วนะจ๊ะ โอ้ ตอนนี้ Line Ranger หิมะตกด้วยอ่ะ น่ารัก น่ารักมากเลย ซึ่งณตอนนี้ก็คือมันเปลี่ยนเป็นซีซั่นใหม่แล้วเนาะ นี่เป็น Ranger Pass ตัวนี้นะคะ ราคาเดิมไม่ลดราคาลงเลยใช่ไหม คือสรุปก็คือจะ 349 ไปอย่างนี้ตลอด <laughs> จะไม่มีลดแล้วใช่ไหม อันนี้คือราคานี้ตลอดไปแล้วใช่ไหม <sighs> ซีซั่นนี้น่ารักด้วยดิ เสียตังค์ดีไหมล่ะ ไหนขอแวบเข้ามาดูซะหน่อย จริงๆวันนี้ kukku จะ มา เล่น main stage ด่านยากนั่นแหละ แต่ว่าพอกดเข้ามาแล้วมันเจอแบบของแบบนี้ก็เลย สักหน่อยดีไหมอ่ะ ควรจะกดสักหน่อยดีไหมอ่ะ มีอยู่ 14 ตั๋วเท่านั้นน่ะ แต่แบบ โอ้ยอยากกดอันนี้อ่ะ หรือควรจะกดอันนี้ดี หรือจะกดอันนี้ดี ยังไงดีเนี่ย อันนี้นะคะ มีโอกาสได้ 7-8 ดาว มันเหมือนกันนะเนาะ อันนี้นี่มีโอกาสเท่าไหร่ มีโอกาส 2% ที่จะได้น้องบราวน์ ส่วนอันนี้อ่ะ มีโอกาส โอ้ เรียกได้ว่า อันเนี้ย ถ้าพูดถึงแบบโดยรวมอ่ะ อันเนี้ยมีโอกาสเยอะกว่า หมายถึงว่ามีโอกาสที่จะได้ 5 ตัวเนี้ยมากกว่าน้องบราวน์1ตัว เพราะว่า มันมี 5 ตัวให้เลือกไง นึกออกไหม มันมีแบบสุ่มมาจาก 5 ตัว คืออาจจะได้ตัวใดตัวหนึ่งอะไรเงี้ย มันก็มีโอกาสได้ง่ายกว่า เพราะฉะนั้นตัวน้องบราวน์เนี่ยค่อนข้างมีโอกาสได้ยากนะคะ น้องบราวน์น่ารักมากทุกคน อยากได้ ถ้าได้มาจะต้องใจฟูแน่เลยอ่ะ โอ้โห ซุปเปอร์เรียวนาด กบแดง 8 ดาว งี้ ออกแต่ละอย่างณจุดนี้นะ ควรจะออกเป็นโบนัส สวัสดีปีใหม่ให้น้องๆทุกคนเราทุกคน ไม่ได้บราว <laughs> เหมือนกันแต่ไม่ใช่บราวตัวที่ต้องการนะคะอ่ะ ก่อน จะไปไหนจะไปเล่นอะไรก็กดกาชาซะหน่อยละกัน ตัวนี้อ่ะ จริงๆแล้วอ่ะโอ้โห ก็อยากได้ตัวใดตัวหนึ่งในนี้นะมันตัวไหนก็ได้เพราะว่ายังไม่เคยได้เลยสักตัวเดียวนะคะ แต่ว่าจะขอกดเพียงแค่หนึ่งรอบนะเพราะว่า ก็รู้ๆกันเนาะเพชรเราจะเก็บไว้อะแต่ ใช้ออกไปเยอะมากแล้วอะ โอ้โห อย่างกาก ไม่กดดีกว่าไหม เซ็งทุกคน กลับไปเล่น Main Stage ด่านยากกันดีกว่าอะก่อนที่จะไปเล่น Main Stage นะคะเดี๋ยว ขอซื้อ กระปุก EXP กัน <laughs> ซื้อติดตัวไว้ซะหน่อยอะไปเล่น Main Stage โหมดยากกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราถึงด่านที่ 66 ทุกคน คลิปที่แล้วเนี่ยเป็นการเล่นที่ยาวนานมากนะ เพราะว่า <laughs> เล่นตอนแบบใกล้จะ4 ทุ่มนะคะเดี๋ยวขอวาง มีหลายคนบอกว่าเนี่ยพี่เล่นด้วยทีมนี้นะไปได้ไกลแน่นอนนะคะ มาดูกันว่าเราจะมีโอกาสได้แบบไปถึงด่านสุดท้ายกับเขาบ้างหรือเปล่าเนาะ แล้วก็มีน้องหลายคนบอกมาอ๋อว่าต้องจัดทีมใหม่ใช่ไหมเดี๋ยว กูขอ จัดทีมใหม่แบบเขาบอกว่าต้องมีตัวก๊อปปี้อ่ะ อยู่หน้านี้ ทั้ง2ตัวเลยก็คือต้องเอาตัวก๊อปปี้มาใช่ไหมแล้วก็ควรจะเอาอินุยาชะมาแทนมูลดุริยางค์นั่นเองนะคะที่น้องๆแนะนำกันมานะคะโหขอขอบคุณมากๆมีน้องหลายคนเข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันบอกว่า ช่องนี้คือแบบเหมือนเล่นไปด้วยกัน <laughs> จริงๆเหมือนเล่นไปด้วยกันจริงๆอะแหละแล้วอย่างนี้มันก็ไม่มีตัว support อะดิแล้วมันจะโอเคหรอ ก็ไม่รู้ลองแล้วกันนะคะลองไหนๆก็สามารถลองได้เดี๋ยวกูขอเอา น้องแซลลี่ใช่ไหมไปไว้ ไม่ได้ดิคนนี้เศรษฐีก็ก๊อปปี้ใช่ไหมล่ะเอลซ่าก็ต้องอยู่หน้านี้อ่ะ ทำไงอ่ะ <laughs> เอลซ่าก็ต้องอยู่หน้านี้ อ่ะแทนเอลซ่าแล้วกัน แบบนี้ได้ไหมอ่ะ อย่างนี้ได้ไหมอ่ะมีตัวก๊อปปี้2ตัวเลยนะแล้วก็ kukku เดี๋ยวเอาเอลซ่ามาไว้หน้า2แล้วกันเนาะ จัดไป แล้วก็น้องฮิมาวริ ปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้ ประมาณนี้ไหม อ่ะ ลองดูนะคะ ไม่เป็นไร มา ไปดูกันเลย ด่านที่ 66 นะคะ จะรอดไหม เอาเพื่อนไปด้วย กดอมตะใช่ไหมล่ะ แล้วก็เอาเพื่อนออกมา รู้สึกจะกดเพื่อนช้าไปหน่อยนะ <laughs> อ่ะ มาแล้ว ตอนนี้ก็คือ น้องๆบอกว่าเหตุผลที่ต้องเอาตัวก๊อปปี้2ตัวมาอยู่ในทีมแรกอ่ะ เพราะว่าจะได้สร้างทีมได้รวดเร็วกว่านะคะ เห็นบอกมาอย่างนั้นนะ อุ๊ย ว้าว อุ๊ย ตายแล้ว น่าประทับใจมากนะคะ ผ่านได้ง่ายมาก แต่ก็อย่างที่บอกเนาะ เพราะว่ามันยังไม่ใช่แบบด่านที่โหดไง นี่ เรายังมีอีกหลายด่านที่ต้องฝ่าฟันนะจ๊ะ <laughs> แล้วเมื่อกี้น่าจะเป็นที่เพื่อนเนี่ยเก่งด้วยนะคะ ความดวงอะ ความดวงอะทุกคน โอเค เรียกเพื่อนมาแล้วก็กดอมตะเรียบร้อยนะคะ มาดูกันว่า เราจะยื้อกับทีมนี้ได้แค่ไหนนะ อื้อหือ ตัวมันเยอะมากทุกคน แล้วก็มีคนบอกมาว่าถ้าอยากให้ไม่กระตุกนะให้ปิดเสียงนะคะ แต่ว่าถ้าปิดเสียงอะมันก็ไม่มันนะดีเนาะ มันต้องอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ทนแหลกกันนิดนึงนะคะ <laughs> ทนแหลกกันหน่อย เฮ้ย โห ดูทีมฝั่งเราดิ ทีมฝั่งเราก็เยอะใช่ย่อยนะ ใช้ได้เนี่ย เรียกพวกมาเป็น เรียกพวกฝั่งหนูมาเป็นฝั่งเราคือเยอะมากนะ ตอนนี้คือแบบ โอ้โห มีน้องหลายคนแบบเพิ่งเข้ามาเล่นใช่ไหม และอาจจะแบบไม่ได้เล่นนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะคะว่าทำไมตัวมันถึงตายหรือว่าลำนำเย้ายวนอะไรอย่างเงี้ยมันคืออะไรมีแต่คนพูดถึงนะคะ ลำนำเย้ายวนอ่ะมันเป็น skill ที่เดี๋ยวนี้มันมีอยู่ใน ability ของตัว Ranger ตัวใหม่ๆนะคะ ซึ่งอี skill ลำนำเย้ายวนอ่ะมันทำให้ฝั่งตรงข้ามอ่ะกลายมาเป็นพวกเดียวกันกับเราจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันกลายมาเป็นพวกเดียวกันกับเราอ่ะมันก็เลยหันไปตี พวกเดียวกันเองนึกออกปะ อย่างเช่นถ้าเราแบบใช้ skill ลำนำเย้ายวนอย่างเงี้ยแล้วแบบมีตัวที่แบบ ตัวของตัว monster อะติดลำนำเย้ายวนปุ๊บมันอาจจะหันไปตีป้อมมันเองอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ อุ๊ยอุ๊ย <laughs> เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้แบบเราสามารถที่จะชนะได้นะคะโอ้โห ตัวมันเยอะมากทุกคนดูดิป้อมมันเหลือหน่อยเดียวเองอะ ในความแพ้นี้อะนะ เอาใหม่ ด่าน 67 นะคะ โหยตัวมันออกมาเยอะมากทุกคน ขู่ขอใช้ทีมเก่งเลยแล้วกันนะ <laughs> ใช้ทีมเก่งปั๊บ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  ปั๊บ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  โอเค เอาทีมเพื่อนเก่งไปไว้เลยข้างหน้านะคะตอนนี้ แล้วก็ ขอพัดกลับไปซะหน่อย กระตุกมากจ้า กระตุกที่สุดในโลกจ้า กระตุกช่างมัน กระตุกช่างมัน กระตุกช่างมันทุกคน เอาคิริวออกไป เอาคิริวออกไป เห็นไหมจะเห็นได้ว่าตอนนี้ ฐานของเขาอ่ะมันเริ่มโดนตีแล้วนะ มันเริ่มโดนตีนะคะ kukku ก็เลย ไม่ค่อยได้เปลี่ยนทีมนะ คือจะเน้นเอาคิริวออกมา เพราะว่ารอบที่แล้วคือคิริวตายนะคะ แล้วมันก็ไม่มีตัวแท้งทุกคน ต้องเอาคิริวออกมาให้ได้มากๆจริงๆอ่ะ คิริวต้องยืนได้อะ ถ้าคิริวยืนไม่ได้ก็คือแบบยากนะคะ ก็ยังดีที่ว่าเรายังมีตัวมูลเยลลี่หมีเนาะ อยู่ทีมนี้นะคะ ก็เลยทำให้ยังมีตัวลำนำได้อยู่ ดูดีมันขาดคิริวไปช่วงหนึ่งอะ มีโอกาสก็เอาทีม2มาบ้าง อุ๊ย คิริวหายอีกแล้ว <laughs> มีโทมัสมาถึงก็ต้องใช้โทมัสเลยนะ โทมัสนี่นานๆจะเห็นสักทีนะทุกคน โทมัสก็จะทำให้ ตัว monster เนี่ยมันเคลื่อนไหวแล้วก็โจมตีช้าลงนะคะ เล่นกันถึงขนาดนี้เลยอะ มันต้องถึงขนาดนี้เลยใช่ไหม เฮ้ย ฝั่งเราคือกระดึบมาข้างหน้าแล้วนะ กระดึบมาหน่อยนึงแล้ว กระดึบมาได้ กระดึบมาได้ กระดึบมา กระดึบมา โอ้โห มันยื้อสุดใจจริงๆอะ ยื้อสุดใจจริงๆ คีริวหาย คีริวหาย คีริว คีริว <laughs> คีริวหายไม่ได้นะ คีริวหายนี่ มันจะไม่มีดันอะ อุ้ย เหลืออีกหน่อยเดียวเอง เฮ้ย โอ้โห คุณพระ ทุกคนคะ มันเหลืออีกนิดเดียวจริงๆ ดูป้อมดิ <laughs> โอ้ย มันโหดร้ายกับฉันจังเลยอะ คีริวตายไง จะว่าไปคีริวก็เกียร์โอเคมากแล้วนะ เอาจริงๆอะ คีริวคือเลือด 59 ล้านนะคะ หรือเราควรจะใส่เลือดให้มากกว่านี้ดี ยังจะมากกว่านี้ได้เหรอ สำหรับ ตัว อันนี้ก็คือ บวก HP Ranger Generation ทำ อันนี้คือลด ดีเลย์มาด้วยไง อันนี้น่าจะเปลี่ยนไม่ได้อะ อันนี้ก็เปลี่ยนไม่ได้แล้วว่านี่คือสุดแล้วของ kukku อ่ะ นี่คือขั้นสุดแล้วจริงๆอ่ะ นอกจากจะได้เกียร์7ดาวอ่ะ <laughs> นอกจากจะได้เกียร์7ดาวอื่นๆอ่ะ นึกออกไหม ไม่ไหวแล้ว นี่คือสุดใจแล้วอ่ะ สุดใจแล้ว มันต้องใช้ค่ะ Ranger Generation Time มันต้องใช้ดีเลย์จริงๆ ไม่งั้นมันออกมาไม่ทันจริงๆนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เราลองไปเล่นกันอีกสักรอบ จริงๆ ถ้าลดแร่ได้มากกว่านี้จะดีมากๆเลยอะ อยากลดแร่ได้มากกว่านี้ อ่ะ ใช้คุณริต้าเลย รีเจน จัดไป รอบนี้จะ ภาวนานิดนึง ภาวนาหน่อย เห็นไหมที่มันมีหัวใจตกใจอยู่ข้างบนหัวนะคะ อันนี้คือตัวที่โดนลำนำนะ เผื่อใครไม่รู้ ดีใจเหมือนกันนะที่มีน้องๆคนใหม่ๆเข้ามาดูในช่องนะคะ คือ สำหรับใครที่ เล่นเพิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเข้ามาดูในช่องก็ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ ช่องนี้เนี่ยเคยทำคลิปแบบที่แบบสำหรับมือใหม่อะไรอย่างเงี้ยเยอะมากนะ หรือว่ายังในสำหรับแบบ คลิปทั่วๆไปที่กูลงอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็ยังจะเป็นคลิปที่แบบ เราจะเก่งไปด้วยกันอยู่นะ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาอยากสอบถามอะไรสามารถที่จะคอมเมนต์ถามได้เลยนะคะ กูก็จะมาคอมเมนต์ตอบให้นะ ส่วนใหญ่ก็ตอบหมดนะ แต่ใครที่เป็นชาวผีน้อยก็จะตอบเร็วกว่านิดนึง <laughs> นิดนึงอ่ะนิดนึง โทมัสมา โทมัสมานี่เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ สลับไปทีม2นิดหนึ่ง คีริวไปไหนเนี่ย คีริวลูก โอ้โห อยากจะให้คีริวออกมาแบบ รัวๆมาก มองไม่เห็นเลือด ฐานฝั่งโน้นน่ะ อุ๊ย แย่แล้ว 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 อุ๊ย อู้ มิสไซล์พิเศษ โห ไม่รอดอะ รอบนี้คือไม่ไหว <sighs> ฝั่งนู้นมันโหดจริงๆเว้ย โหดจริง แล้วคือเมื่อยมือมากแม่ <laughs> เมื่อยมือมาก <sighs> ความรู้สึกแบบนี้กลับมาอีกแล้วนะคะ <laughs> แต่ก่อนที่เล่นแบบ จำได้ไหมช่วงแต่ก่อนที่แบบเกมมันออกแรกๆอ่ะ เราก็มีความรู้สึกแบบนี้แหละคือเหนื่อยและเมื่อยมือมากนะ นี่คือกลับมาอีกแล้ว แต่กลายเป็นด่านยากแทน มารอบนี้ต้องผ่านแล้วล่ะ จริงๆ ถ้าสมมติว่าเราอมตะอยู่ดีๆอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องแบบ พัดก็ได้ไหม เราเอาไว้พัดแบบ ช่วงเวลาที่เราแบบรู้สึกว่าเราโดนโจมตีเยอะๆดีไหม อ้าวเฮ้ย โอ้โห เอลซ่าค่ะ เห็นเอลซ่าไหม เอลซ่า ชเวงไปตรงนั้น ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรถึงชนะนะทุกคน <laughs> บางทีก็งงเหมือนกันอะ แต่ก็ผ่านมาได้แล้วค่ะ แล้วตอนนี้อยู่ที่ด่าน 68 แล้ว เอาล่ะ เราก็ต้องกระดึบกระดึบไปเรื่อยๆนะคะ ด่าน 68 มามะ คือด่านมันยิ่งแบบไกลขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม แล้วพอไกลอ่ะ มันจะทำให้แบบ ตัวฝั่งโน้นนะ คือเราจะยิงไม่ถึงข้างหลัง แล้วมันก็เลยทำให้แบบมันสะสมตัวมาได้เยอะมากๆนะคะ ได้อยู่นะ เฮ้ย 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 ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ย ดูดีเลย ดูดีเลย เอ้ย เหมือนจะดูดีขึ้นแฮะ การพัดครั้งนี้ ดูดีมาก ยังไม่เห็นเลือดฝั่งโน้นเลยนะคะ อุ๊ย โทมัสมา โทมัสเนี่ยจะมาเมื่อเราแบบตายกี่ร้อยตัวจะไม่ได้ อุ๊ย เย้ ชนะทุกคน ว้าว เป็นไงล่ะ ฟุกจริงอ่ะ เอาจริง <laughs> ตัวเมื่อกี้นะคะ ลำนำเย้ายวนแน่นอนนะคะ ตัวบอสตัวใหญ่นะคะ ตีป้อมตัวเองนะคะ และเราก็เลยชนะมาจนได้นะจ๊ะ นี่ หุย เอาค่ะ ด่านที่ 69 แล้ว มา อ๋อ ช่วงนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าใครแบบ เอ้ย โอ้โห กำลังจะบอกเลยว่าช่วงนี้ใครที่เข้ามาเล่นน่ะ ให้เล่น Special Stage กันเยอะๆนะคะ เพราะว่า Special Stage ที่มันเป็นช่วงคริสต์มาสอ่ะ มัน drop ขนนกเยอะมากนะทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเก็บขนนก แบบมีขนนกเก็บตุนไว้นะคะ ต้องเล่นจริงๆ เล่นได้ถึงวันที่ 31 นะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ล็อกอินก็ได้เกียร์ แต่เกียร์กากทุกคน <laughs> เกียร์กาก ให้มันได้ยังไงอ่ะ เกียร์กากมาก ให้แบบพลังโจมตีกายไม่ใช่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย เซ็ง ความกากของเกียร์ที่เกียร์ฟรีที่ได้นี้ แต่ว่าช่วงนี้มันมีกดเกียร์กาชาไง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปกดเกียร์กาชากันนะคะ เดี๋ยวนะ ฉันไปไหนอะ คิริวฉันหาย คีริวฉันหาย คีริวมาไม่ทัน อุ้ย อ้า โอ้โห เลือดฐานเหลือครึ่งหนึ่งแล้วนะ เนี่ย ความเซ็งนี้ เอาใหม่ เอาใหม่ ด่านที่ 70 นะคะ หูแต่ ใกล้ถึงความจริงแล้วทุกคน ตอนแรกคิดว่าไม่คิดว่าจะแบบ ไม่คิดว่าจะมีโอกาสที่จะขึ้นมาถึงด่านนี้ได้นะ เอาจริงๆคิดว่าแบบ ยังไงฉันคงด่านยากช่างมันไม่เล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย อย่างนั้นเลย แต่ก็มาได้นะ ถึงแม้ว่าตัวจะแบบ ไม่ได้ อ้าว ชนะเลยว่ะ <laughs> ถึงแม้ว่าตัวจะไม่ได้แบบมีตัวเมตาอย่างที่ทุกคนแบบ อ้าว มันมี event stage อยู่เหรอ ป๊าด คือต่อให้เราไม่มีตัวเมตาเหมือนใครๆเขา แต่เราก็สามารถ มาดูกันต่อนะคะ ด่านที่ 71 แล้วก็ถ้าสมมติว่าผ่านด่านนี้ใช่ไหม เราก็จะเหลือด่านที่ 72 แต่เรายังไม่สามารถเล่นได้ในวันนี้นะ เพราะว่ามันหมดไม้แล้วนะคะ ต้องไปเล่น พรุ่งนี้ แต่ก็ไม่แน่นะ ด่านที่ 72 อาจจะเล่นประมาณครึ่งชั่วโมง <laughs> มันอาจจะโคตรยากอะไรเงี้ย ต้องเล่นครึ่งชั่วโมงหรือเปล่า มาดูด่าน 71 กันละกัน เฮ้ย นี่ไง เห็นไหม เห็นน้องช้างไหม น้องช้างเนี่ย มีหัวใจกระตกใจอยู่บนหัวนะคะ น้องช้างจะตี ฐานพวกเดียวกันเองไหม ตีให้หน่อยดิ ตีให้หน่อยลูก ลำนำเยาวยวน ไม่ตีอ่ะ เอ้ย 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 ตี ตี ตีอยู่ ตีอยู่ นี่ เรียบร้อย เมื่อกี้เลือดฐานลดเร็วมากทุกคน ผ่านแล้ว ได้กบดำ8ดาวด้วยนะคะ ด่านนี้ แล้วก็หมดไม้แล้วมาจ่ออยู่ที่ด่านที่ 72 ซึ่งเข้าไปเล่นไม่ได้ <laughs> นะ เฮ้ย